สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมโก้พระเครื่องนวนคร ก็มีเบี้ยแก้หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ปัจจุบันอายุร้อยปี เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่บ้านสะทะเล ตำบลย่านมัดซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ บุตรนายพุทธและนางแก้ว ก้อนจันเทศ อุปสมบทเมื่อวันปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ วัดสะทะเล โดยมีพระธรรมไตรโกโลวกาจารย์ หลวงพ่อยอด วัดเขาแก้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการชัววัดสะทะเล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เป็นศิษย์พุทธาคมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อหมึกวัดสะทะเล และหลวงพ่อโหมดวัดโคกเดือ สำหรับวัดทานทหารวัดห้วยด้วน สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แต่เดิมเรียกว่าวัดห้วยด้วนตามชื่อหมู่บ้าน เนื่องจากที่แห่งนี้มีคลองเล็กแยกมาจากห้วยน้ำสาดเหนือและสุดคลองลงที่นี่ จึงเรียกกันว่าห้วยด้วน ซึ่งเรียกเป็นชื่อหมู่บ้าน และต่อมาเป็นบ้านทานทหารสืบต่อมาจนทุกวันนี้ วันนี้ผมก็มีเบี้ยแก้หลวงพ่อพัฒน์มาให้ชมนะครับ ด้านหน้ากล่อง ข้างบนเบี้ยแก้รุ่นรวยรวยรวย ด้านล่างครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองวัว จังหวัดนครสวรรค์เบี้ยแก้ หมายถึงเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่ง สำหรับแก้คุณไสยมนต์ดำและยาสั่งครับ ทำด้วยเบี้ยจันทร์ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่งบรรจุปรอทเอาไว้ภายใน แล้วปลุกเสกด้วยพุทธาคมอาคม และที่สำคัญผู้ครอบครองจะต้องคิดดีทำดี จึงมีฤทธิ์การป้องกันคุณไสยได้ดียิ่งขึ้น มิเช่นนั้นอาจป้องกันไม่ได้ในบางทีก็เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านหลังติดจีวรและชานมุ้งครับ ข้างบนก็จะรันเลข อันนี้ได้เลขสามสามหกครับ ใครมีไว้ติดตัวบูชาจะดีมากๆครับ ซึ่งพุทธคุณก็หมายถึงที่ผมได้กล่าวไว้ ด้านวัตถุมงคลจัดสร้างมอบให้ผู้ที่ร่วมทำบุญทุกรุ่นครับ เป็นที่ยอมรับของบรรดาเซียนและนักสะสมทุกคน กล่าวได้ว่า หลวงพ่อพัฒน์เป็นพระเกจิชั้นแนวหน้าอีกรูป มีงานพุทธาภิเษกปลุกเสกพระเครื่องรุ่นต่างๆ ได้รับนิมนต์ร่วมพิธีปลุกเสกเป็นประจำครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ